แนะนำวิธีการส่งภาพจากมือถือขึ้นจอโน้ตบุ๊กจอคอมพิวเตอร์นะครับแบบไร้สายนะครับก็คือวิธีนี้เป็นการใช้งานแบบฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับและที่สำคัญคือเราไม่ต้องเชื่อมเน็ตเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับวิธีการใช้งานยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ วิธีการใช้งานนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้ไปที่หน้าจอของโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ของเราใช้ปุ่มลัดนะครับปุ่ม Windows K นะฮะ ตัวโน้ตบุ๊กก็จะโชว์หน้าต่างตัวนี้ขึ้นมานะครับให้เราคลิกไปที่ตัวนี้นะครับ projecting to this พี ซี หลังจากนั้นนะครับตัวโน้ตบุ๊กก็จะมาที่หน้าต่างการตั้งค่า แนะนำให้ดูตรงนี้นะครับตัวล่างสุดนะครับที่เขียนว่า พี ซี name นะครับชื่อตัวนี้นะครับเป็นชื่ออุปกรณ์หลังจากนั้นนะครับให้ไปที่หน้าจอโทรศัพท์ของเรานะครับอย่างคลิปนี้นะครับก็คือผมจะทดสอบกับมือถือนะครับเป็นของ Samsung นะครับเป็น เอ เจ็ดสิบ นะครับก็สไลด์หน้าจอลงมานะครับให้หาตัวไอคอนที่เขียนว่า Smart View นะครับ กดเข้าไปนะครับ มือถือก็จะทำการค้นหาอุปกรณ์นะครับตอนนี้ก็โชว์ขึ้นมาแล้วก็คือชื่อจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ Desktop โอ ที พี ตัวนี้นะครับก็คือชื่อต้องตรงกับอุปกรณ์ในตัวโน้ตบุ๊กนะครับ กดเชื่อมต่อมือถือก็จะถามว่าเริ่มเชื่อมต่อหน้าจอด้วย Smart View หรือไม่ก็กดเริ่มต้นตอนนี้เลย ไปที่หน้าจอโน้ตบุ๊กก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับให้เชื่อมต่อนะครับก็กดโอเคนะครับโอเคได้เลย ก็เรียบร้อยนะครับก็ตอนนี้คือเชื่อมต่อแล้วนะครับส่งภาพจากมือถือเข้าโน้ตบุ๊กนะครับก็ประมาณนี้เลย นะฮะตัวโน้ตบุ๊กก็จะแสดงผลตามหน้าจอของตัว มือถือทุกอย่างนะครับภาพอาจจะมี delay นิดนึงนะครับเนื่องจากเป็นการส่งภาพแบบไร้สายเนาะและที่สำคัญก็คือเราไม่ได้เชื่อมต่อเน็ตไม่ต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ถ้าเราเปิดภาพจากแกลเลอรี่นะครับในโทรศัพท์มือถือนะครับ มันจะเป็นฟังก์ชันการ cast นะครับก็คือตัวหน้าจอมือถือก็จะดับนะครับภาพก็จะไปที่ตัวโน้ตบุ๊กนะครับก็คือมันจะไปทั้งภาพและเสียงนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับก็คือจะไปทั้งภาพและเสียงประมาณนี้เลย แต่ถ้าเป็นฟังก์ชันอื่นๆนะครับก็จะเป็นการแชร์หน้าจอนะครับก็คือจะแสดงผลตามหน้าจอของตัว มือถือเราทุกอย่างเลยนะฮะอย่างอย่างสมมุติผมเปิดวิดีโอใน YouTube แล้วกัน โอเคนะครับก็คือประมาณนี้นะครับก็คือจะแสดงผลตามหน้าจอมือถือเราทุกอย่างเลยนะฮะ แต่ถ้ายังไม่สะใจนะครับก็แนะนำเชื่อมต่อ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับต่อไปที่ PROJECTOR นะครับเพื่อฉายจอใหญ่ได้เลยนะครับอย่างตอนนี้นะครับคือเชื่อมสามหน้าจอใช่ไหมคือเป็นหน้าจอมือถือ จอโน้ตบุ๊กแล้วก็จอของ PROJECTOR นะครับก็คือประมาณนี้เลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเชื่อมต่อมือถือเข้ากับโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์แบบไร้สายนะครับคือเป็นการใช้งานแบบฟรีๆนะครับไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เสริมนะครับอ่าแล้วก็ไม่ต้องต่อเน็ตไม่ต้องต่อ Wi-Fi นะครับคือที่จริงนะฮะถ้าเรามี Wi-Fi อยู่แล้วก็คือสามารถเชื่อมต่อได้นะครับก็คือต้องอ่ามือถือกับโน้ตบุ๊กนะครับก็เชื่อมใน Wi-Fi วงเดียวกันนะครับก็จะทำให้การเชื่อมต่อในเสถียรขึ้นนะครับประมาณนี้ ถ้าคลิปมีประโยชน์นะครับก็รบกวนพี่ๆนะครับรบกวนฝากแชร์ด้วยนะครับคนละหนึ่งแชร์นะครับเพื่อที่อาจจะมีกำลังใจทำคลิปอื่นๆต่อไปนะครับ